ສະບາຍດີ ສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวมาแบบแปลกๆเนาะพี่น้อง ก็คือ เราจะออกไปล่าเห็ดปวกกัน เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกหลายพี่น้องเนาะ ออกเป็นรอบที่สามของปีแล้วก็ได้เห็นอยู่ตลาดเนาะ เพิ่นขายเห็ดปวกหลายหลายแล้วก็อยู่ในอัน Facebook ก็หลายแล้วก็มีพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้คอมเมนต์บอกว่าเห็ดปวกหันออกแล้วเด้อน้องโตเกียวว่าไปเบิ่งเด้อบ่อนที่ว่าเคยเอาเนาะย่านว่ามันออกอีกเพิ่นว่าเนาะ มาบัดนี้พี่น้องเฮามาฮอดป่าเห็ดปวกแล้วเนาะ เฮาก็สิมาเอาที่ว่ามาเบิ่งบ่อนที่ว่ามันเคยออกเนาะ ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาปืดเบิ่งเลยเนาะ ต้องได้ใช้ผ้าปืดเพราะว่ามันอยากรกแน่ หญ้าเฮากระถางอะแหละพี่น้อง แต่ว่าหญ้าขึ้นไวแถวนี้ เป็นบ่อนที่เฮาอ้าว อ้าพี่น้อง อ้าน้อง พี่น้องมึงนี่ เห็ดปวก แต่ว่าเป็นดอกน้อยพี่น้องบานแล้วอ้าออกอะหลี นี่เป็นดอกบานแบบนี้เลย อ้าเสียดายเนาะมาบ่ทันตอนที่ว่า ยังจุ่มๆนะพี่น้อง มาสิมาเก็บกันเลยบัดนี้ ดอกบานก็เอาไปเฮ็ดเมนูป่นก็ได้เนาะพี่น้องนี่อ้า เฮาสิบ่บ่ขุดเอาอันฮากเห็ดเนาะ เพราะว่าย้านขี้ดินมันติดหลายพี่น้องนี่ เอาแบบนี้เลย โอ้ดอกบานกะเฮาพยายามบ่เอาให้ติดขี้ดิน นี่ น้องเอ้ยเสียดายได้มาตอนบ่ทันตอนที่ว่าจุ่มๆเนาะ แต่ว่ารอบนี้ออกดอกน้อยบ่ เฮายังหาบ่ทั่วพี่น้องมามา ทำอิฐก็เห็นเลยเนาะ เดี๋ยวสิปืดหาอีก โซนโซนโซนมาเก็บเห็ดปวกโซนมาไวๆ มาโซนมามา มาบัดนี้ปืดหาอีกพี่น้อง อ้าวพาโนตัวเดียว <laughs> พาสีเหีย โธ่ อ้า พี่น้อง ดอกจูมโอ้นี่อย่าพามา อย่าพามาน้องนี่ดอกจูมพี่น้องนี่ อ่าเนียมจะบ่เห็น อ่าดอกใหญ่ดอกใหญ่ ดอกจูมนี่ ดอกจูมพี่น้องอ้าใหญ่อะหลี ตัวนั้นแหละดอกน้อยเนาะเมื่อกี้นี้อันนี้ดอกดอกใหญ่ ใหญ่ขึ้นพี่น้องนี่ อ้าการใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ ยังมีดอกจูมอยู่เฉยเนาะ ป้า ดอกใหญ่อีหลี เดี๋ยวสิมาเก็บกันเลยพี่น้องเลย รอบที่สามของปีเนาะอ้า ป้าพี่น้อง มาพี่ยังหลายมานี่ อ้านี่โน่มาเบิ่งนี่เออเออโอ้ยน้ำน้ำพี่น้องนี่ ป้าทีโดดอกนี้ใหญ่อะไรพี่น้องก้านใหญ่ๆเลย นี่ ป้าโทอยากได้แบบนี้เด้พี่น้องอยากได้หลายๆแบบนี้เด้นี่ ดอกใหญ่ๆเลยก้านใหญ่ๆเลยเนาะ ป้าโทพี่น้องนี่ อืมพี่น้องดอกใหญ่อันนี้ยังเบาบานไปเลยเนาะพอดีเก็บเลยแล้วกะป้าโท ป้าโท อยู่พี่อยู่พี่พี่น้องนี่เดี๋ยวสิเปิดเดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่ ป้าเต็มเลยพี่น้องขาวเลยขาวอันเนี้ยเลย อ่าทางหน้านี่ยังบ่ได้เปิดไปพี่น้องเอ้ยยังสิเก็บทางนี้ก่อนเนาะ จะหน่อยเหยียบจะหน่อยเหยียบเฮ็ดก่อนเดี๋ยวสิเก็บก่อนวันนี้ มาลงมือเก็บกันเลย เก็บมันมากแม่มาเด้อมาเด้อมาเก็บเฮ็ดนำกันพี่น้อง เก็บเฮ็ดปวกนำกันเนาะนี่ เสียงกบเสียงเขียดกันหลายๆพี่น้องเอ้ยธรรมชาติสุดๆเนาะเพราะว่า ฝนตกอันเมื่อคืนนี้เนาะพายุเข้าแล้วก็ น้ำไหลขนาดอยู่ไหนาเฮาอุดมสมบูรณ์พี่น้อง นี่ ดอกใหญ่ๆหมานหมานอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เสียดายแต่ว่าอันมาบ่ทันตอนจุ่มๆเนาะโอ้ย มามามาทางพี่บัดนี้อ้าโธ่ ดอกใหญ่อะลี เออ ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆอ่าดอกนี้ยังใหญ่เลย อือฮึ อือฮึนี่ เพิ่นว่าเก็บเห็ดปวกห้ามกองลงดินพี่น้องเพราะว่าปีหน้าเห็ดปวกสิบ่ออกเนาะต้องใส่กระต่าเลย แล้วก็ห้ามใส่พวกเสื่อเนาะหรือว่าห้ามเอาเสื่อห่อนะพี่น้องแบบว่า มันเป็นเคล็ดของคนโบราณเนาะ บ่ให้ห่อใส่เสื่อแล้วก็บ่ให้วางใส่ดินที่ว่าเราไปเก็บเห็ดหั้นนะ เราต้องหาแนวมาใส่เนาะ อ่าต้องเก็บมันมือขนาดเลย เอ๊ะ น้ำอันนี้ก็หลายๆเด้พี่น้องเลย น้ำยายุบนี่นะ สาธุ เอ๊ะ มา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 บาดนี้ มีทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ปนกันไปเลย ทำสิเก็บโอ้โหแต่ว่าก้านยังแข็งๆอยู่ได้นี่นะ ก้านบ่ได้อ่อนได้พี่น้องก็ยังบ่บานคักปานใดหั้นนะ อืม นี่ก้านแข็งๆอยู่เลย อืม คักขนาด
นี่พี่น้อง อันนี้คืออยู่ทาง ต้นไม้ติ้วอันนี้
อ๋อเขียดเขียด นู่
มีเขียดนำ
เขียด
ต้นไม้ติ้วเนาะพี่น้อง
อ๋ออยู่เหงาไม้ติ้วเลยดอกใหญ่ขนาดเลยนี
อืม ให่ญ่แฮง
ใหญ่ขนาด
เพิ่นว่าเห็ดปวกข้าวดอกนี่สิแซ่บกว่าเห็ดปวกอันอื่นเดะ
บ่
แม่น
โอ้เฮ็ดปวกเข้าดอกเข้าเฮากาลืมออกห่วงเอ้อ
โคมรุด
โคมรุดพี่น้องเอ้ยสายมันบ่แน่นเนาะ โอ้เข้าเริ่มออกห่วงแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เข้ามาหลายแล้วให้ออกห่วงพร้อม
เบิ่งสิหาทางป่าใน โอ้ ทางป่าในก็มีเด้พี่น้อง โอ้บานไปเลย มันก็
บานเนาะ
ส่ำนี้แหละที่เพิ่นเอาไปขายตลาดเห็นกันแล้วเนาะ
อืม โน่เสียดายบ่ได้เอาเสื้อเสื้อแขนยาวมาเนาะจังหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยน้องโตเกียวคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวเขาว่า
เพราะหยังจักบ่ใส่เพราะว่ามันร้อนอบเอาคือว่าเห็ดออกนี่แหละ
อากาศร้อนแฮงเนาะ
ขำเรียบร้อย แล้วสิเหลาตีนไว้แล้วก็เอาไว้ใส่ตู้ มันจังเฮ็ดให้บ่บ่เปื่อยเนาะ
บ่บาน
อืม
บ่บานคือเก่า อ๋อเข้ามาในยังมีอยู่
มีหั้นแหละ
เอ๊ะโคมกับสิรูด
นี่
โอ้ดอกผูเปื่อยแล้วบ่จักยังเนาะ นี่พี่น้อง
คันมื้ออื่นนี่โอ้ยบ่ทัน เปื่อยก่อน
อืม ดีจะมาเห็นก่อนเนาะ
บ่ได้ออกบ่อนเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ออก
มันก็แบบอืม
อืม
ยับไปออกบอนอื่นหน่อยหนึ่ง แบบบ่ได้ตรงเป๊ะๆนะ
บัดนี้ฮู้แล้วเราก็สิมาเบิ่งดุๆบัดนี้ หาเลาะไปเรื่อยๆ มันก็สิออกอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะมันมีเชื้อมันอยู่ อันนี้คือวัง เป็นป่าของหกเลยเนาะ
ลงเบิ่งอะไรอยู่ใน
ยังไปเบิ่ง ออกหากินกลางคืนนี่แล้วมื้อนี้
ออกล่าอีกแล้วพี่น้อง
ออกล่า
โตเกียวออกล่าเองเลยเนาะมื้อนี้ นี่
ใส่กระตา พอได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อพอได้ป่นเด้อ
โอ้ อยู่เหงาไหมพี่ โอ้
ใส่
โอ้
ออกลามไปเลย
อืมนี่เห็นบ่
ปลาโถ
เห็นบ่
อืม
นี่ดอกนี่ หญ้าบัง
ออกลามไปเลยจ้ะวะ
ออกติดๆไปเลยเนาะ นี่ น้องเจ้ากระต่ายเนี่ยน้องลืมกระต่ายละ อืม ปะโถนี่แหละพี่น้องนี่ ได้สามีแล้วหลายเติบแล้วเนาะ มาเก็บกันต่อเลย
การเฮ็ดปวกว่าซั่น
การเห็ดปวกแม่นาลีได้แต่ก่อนสมัยสมัยนี้เลยเนาะเพิ่นก็ไปก้านคือกัน
อืม
ไปก้านเอาถ้าไปหายามบ่ทันหมู่อะนะ ไปก้านเอาตอนที่ว่าเห็ดปวกโผล่ขึ้นมาแล้วก็ได้ดอกจุ่มๆเนาะ
อืม
ปาทุ ปาทิโท นี่ น้องสิให้เบิ่งเห็ดปวกเนาะเฮาก็ได้ออกมาจากป่าเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ได้ส่ำนี้เลย นี่มีทั้งดอกจูมดอกบานเนาะแต่ว่าดอกบานสิหลายกว่าดอกจูมเพราะว่าเฮามาช้าเกินไปพี่น้องแต่ว่าก็ยังกินได้อยู่เนาะนี่ ส่วนว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังก็ติดตามชมมื้ออื่นเช้าพี่น้อง เห็ดปวกที่น้องโตเกียวเก็บมาน้องโตเกียวได้เอามาเฮ็ดเมนูใหม่เนาะก็คือเมนูอันนี้เลยสิมาเฮ็ดแจ่วเห็ดปวกอันนี้ก็คือเฮาต้มแล้วเรียบร้อยพี่น้องก็คือได้ปรุงเกลือแป้งนัวปลาแดกอีหยังเรียบร้อยนี้ หวานๆเลยเฮาได้ซีมน้ำเพิ่นเรียบร้อยเนาะหวานๆนัวๆแซ่บๆเลยมื้อนี้ กับแจ่วเห็ดปวกก็คล้ายๆกับแจ่วกบแจ่วเขียดบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะต้มให้ใส่น้ำน้อยหนึ่ง แบบพอดีเอาเจาะไปนี่แล้วก็เอามาป่นนี่สมัครเพชรสามหมากเนาะ ยานเพชร ตำหมักเพชรให้แหลกก่อน แล้วเราสิเอาเห็ดปวกลงไป พร้อมกับผักหอม บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเคยเฮ็ดกินหรือบ่เนาะแจ่วเห็ดปวกแบบนี้ หลังจากที่ว่าน้องโตเกียวเฮ็ดแจ่วเห็ดปวกอีหยังเรียบร้อยเนาะแล้วก็สิมาเฮ็ดของหวานนี่ ก็คือสิเป็น ข้าวเม่าใส่มะพร้าวอ่อนพี่น้องใส่กะทิพร้อมเนาะมื้อนี้ ข้าวเม่าก็คือปีนี้ยังบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ สิมาเฮ็ดกินมื้อนี้ล่ะ อันนี้คือเฮาปรุงแล้วเรียบร้อยเนาะสิมาใส่ครกกันเลยสิมายวกยวก ยวกยวกปานเต้นระวงพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ยวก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 เนาะนี่ สิมายกยวก คือกันเลยกับแจ่วกบหั้นเนาะ แล้วก็ใส่ผักหอมลงไปแล้วก็ยวกอีกจักหน่อยเนาะ ผักหอมก็ใหญ่ๆน้องน้อยเพิ่นเป็นคนเด็ดให้พี่น้อง <laughs> แบบใดก็ได้น้องน้อยว่ะเอาแบบที่เฮามัก นี่แหละพี่น้องสิประมาณนี้เลยเนาะ ตอนนี้บ่าวอายเพิ่นกะกำลังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิว่างมาซีมอันแจ่วเห็ดปวกหรือบ่ <laughs> ตอนนี้แจ่วเห็ดปวกเฮาก็พร้อมเสิร์ฟไปเทียมฮ้อยแล้วเนาะนี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย พร้อมเอาข้าวเหนียวมาคุยแล้วบัดนี้จำเบะจำเบะ <laughs> ว้าวเป็นตาแซ่บขนาดเลยวันนี้น้องโตเกียวสิมาลงมือเฮ็ดข้าวเม่าใส่น้ำกะทิใส่มะพร้าวอ่อนเนาะนี่เราก็ได้ค้างกะทิขึ้นไปแล้ว ก่อนเฮาสิเอามาใส่อันนี้ก่อนนะพี่น้องก็ย้อนว่า อันข้าวเม่าใส่ตู้เย็นมาเนาะมันอยากแข็งเราก็เลยจะเอามาคั่วใส่กับกะทิก่อนเพื่อให้ว่ามันแล้วก็นุ่มเนาะนี่แบบนี้เลย เอามาคั่วซะก่อน ใส่เกลือลงไปเนาะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเลยเฮ้ยอย่าพาใส่น้ำตาลเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะแบ่งให้แม่หวาก่อนลืม <laughs> แม่หวาเพิ่นก็อยากกินข้าวเม่าเนาะเดี๋ยวจะแบ่งให้เพิ่นก่อน เพราะว่าปีนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเม่าคือกันเฮาก็ยังบ่ได้กินคือกันพี่น้องนี่ หลังจากที่เฮาคั่วข้าวเม่าจนว่านุ่มนุ่มหน่อยหนึ่งเนาะนุ่มระดับหนึ่งเฮาก็สิมาเซาะมะพร้าวเพื่อมาข้าวเม่าเฮาเนาะพี่น้อง อุ้ยลุงหมอแล้วบ่จ๊ะเดี๋ยวสิยับออกมาหน่อยหนึ่งอุ้ยแตกแล้วหยะหยะน้องสิได้กินอยู่บ่ยันน้ำแบบปีดนะ โอเคโอเค นี่ได้แล้วได้แล้ว ว้าว ดีแต่บ่แตกเนาะ นี่ เอาน้ำมะพร้าวลงไปเลยแบบนี้เราจะใส่พอประมาณเนาะพี่น้องแล้วก็เอามา อ่าเพื่อเอิ้นอย่างก็
มา
หม่าไว้เนาะเพื่อให้ข้าวเม่าเฮานุ่ม แล้วก็เฮาสิแบ่งให้แม่เลย ก่อนสิใส่น้ำตาลเนาะบัดนี้เฮาสิมาใส่น้ำตาลกันเลย นี่ เอาใส่แบบเอาบ่หวานแห้งเนาะเอาแบบพอดีพอดี แล้วก็สิมาคนน้ำตาลให้เข้ากับข้าวเม่าเฮาก่อนแบบนี้ นี่ สูตรกะบ่ตายตัวเนาะพี่น้องก็คือแล้วแต่ละคนเลยว่าเพิ่นจะเฮ็ดแนวใดเนาะ <laughs> ก็คือน้องโตเกียวเฮ็ดแบบนี้ก็เอาที่สบายใจแล้วก็แล้วแต่ว่าคนเฮามักแบบใดเนาะนี่ มันก็สิหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเฮาก็สิมาขูดมะพร้าวใส่บัดนี้ นี่มะพร้าวอ่อนพี่น้องนี่แบบนี้เลยว่าพอดีใส่เลยเนาะมะพร้าวกะ นี่ ข้าวเม่ามะพร้าวอ่อน เพิ่นขายก็แพงได้พี่น้องห่อหนึ่งกะ นิดหน่อยหนึ่งสิบพันกีบสี่สิบบาทเนาะ
สบายดี
วันนี้สิให้อันเอ้า
หา หาก็ขึ้นมาแต่เฮ็ดงานใหม่ๆเลยเนาะ กำลังหิวข้าวพอดี
วันนี้สิให้เบาอายอันเพิ่นมาซีม แจ่วเห็ดปวกกับอัน ข้าวเม่าใส่มะพร้าวอ่อนพี่น้องอุ้ยอุ้ย ปีนลงนี่แท้ๆ
เนาะซีมของนี่ก่อนเนาะ อ๋อแต่เห็ดปวกคือเป็นตาแซ่บแท้นี่เนาะ
เห็ดปวกเก็บมา
สูตรได้เนี่ย
<laughs> สูตรแม่หวา
อืม
แจ่วเห็ดปวกพี่น้องนี่ข้าวเม่าเนาะโตเกียวสิขอกินข้าวเม่าเนาะมื้อนี้ อยากกินแห้งเพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้วเนาะ อืม นุ่ม หอมมะพร้าว แล้วก็แบบ
เพราะว่าแซ่บเนาะเห็ดปวกหวานหวาน
หวานบะ
อืม
เห็ดปวกธรรมชาติพี่น้องเก็บมาใหม่ๆเนาะเก็บมาเมื่อคืนนี้แล้วก็มาเฮ็ดมื้อเช้านี้เนาะตอนแลง
อืม
ข้าวเมารูปแบบนี้
ต่อด้วยข้าวเม่าบัดนี้พี่น้อง เฮาเฮ็ดแบบบ่หวานเนาะเฮ็ดกินเองเนาะเอาแบบแซ่บๆใส่แบบเกลือน้อยหนึ่ง
อืมใส่น้ำมะพร้าวเนาะ
แม่น ใส่น้ำมะพร้าวสดๆเลย
ข้าวเม่ายังนี่ ข้าวเม่าน้ำ
ข้าวเม่า
สื่อเสือ
นา บ่ฮู้ข้าวเม่ากับข้าวเม่าพี่น้อง
ข้าวเม่ามะพร้าวอ่อนเนาะ
อ๋อข้าวเม่าข้าวอ่อน ข้าวเม่าเพิ่นขายกับแพงๆเลยพี่น้องโลละ
อืม
ห้าแสนกีบ โลละเกือบพันบาทเนาะ
หอมหอม หอมหอมเนาะ
หอมบ่นุ่มอีกพี่น้องเลย อืม ถ้าเราเฮ็ดกินเองนะมันจะนุ่มแซ่บแล้วก็แบบ บ่หวานแห้ง
เฮ็ดยังอยู่บ่
เราปรับความหวานได้หมดแล้วมีแต่จงไว้ให้แม่หวานเนาะ
อ๋อได้กินเบิดได้เนาะเอาเด้อ
เดี๋ยวน้องน้อยกินกับน้องโตเกียวพี่น้อง
อืม
<laughs> สาวซุกเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้
อืม
อืมโซนบุเข้ามา
มันมันแซ่บเลย
แซ่บพี่น้องเลย
ใส่น้ำมะพร้าวหอมแซ่บหอม
แม่น อืม สุดยอดเลยข้าวเม่า มักสุดใจเลยพี่น้อง นุ่ม
ลืมเลยเนาะ เดี๋ยวเนาะ
ไปซะจอบอันนี้
เดี๋ยวไปทำงานต่อเนาะเดี๋ยวไปหยุดเลยเนี่ย ยังเหลือปูนนั่นเองเนาะเดี๋ยวไปกันเด้อสบายดี
พอไอ้ ไปเฮ็ดงานก่อนมันนี้
อืม ไปเพราะไทยรู้สึกว่าอยากอีกเนาะ
<laughs> อยากกินข้าวเม่าอีกพี่น้องเลยเพิ่นกลับมากินอีก
รู้สึกว่าแซ่บแซ่บแฮงเนาะ
เขายินว่าสิจงให้น้องน้อยวะ
อืม
ขอซะเพิ่นว่าพี่น้องเดี๋ยวให้น้องน้อยกินกับน้องโตเกียวเนาะ
มะพร้าวเนาะมะพร้าวน้ำหอมเนาะ
อืม แม่น กินคำใหญ่ๆเลยบอกว่ากินตาแซ่บเนาะพี่น้องเลยกินอย่างกับตาแซ่บเพิ่นว่า อืม
ความแซ่บของมะพร้าวบวกใส่ครับ ข้าวเหมาเนาะแห้งแซ่บบวกเติมอีก
หอม วิตามินหลายอีกได้พี่น้อง เพราะว่าข้าวเหมานี่เพิ่นจะตำเอา วิตามินหลาย เป็นข้าวอ่อนเนาะ
กำลังก่อเฮือนเนาะกันเสร็จแล้วแล้ว เหลืออีกสองสามมื้อแล้วเนาะ ลงก่อเฮือนต่อมา อืม
เบิดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนบัดนี้
ไปแล้ว
มื้อนี้ก็แซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวแจ่วเห็ดปวกเราสิเอาไว้กินมื้อแลงอีกเนาะ กินกับข้าวมื้อแลง อืม เอาไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ สบายดี บาย